สวัสดีครับ พบกับการ พูดคุยงาน แชร์ประสบการณ์ในเรื่องเกี่ยวกับเครื่องดนตรีนะครับ พบกับผมพารวยเติมไตรรัตน์จากร้าน Music Support Support Your Music สนับสนุนทุกกิจกรรมดนตรีของคนรักดนตรีนะครับ หัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้เป็นเรื่องของการจำแนกทรงกีตาร์ไฟฟ้านะครับ กีตาร์ไฟฟ้าทรงหลักๆที่ ที่รู้จักกันนะครับ ก็จะมีทรงอันนี้ทรงในมือผมทรง ทรง Stratocaster นะครับ หัวแถวของทรงนี้ก็คือ Fender แต่ก็มีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์ เอาเอามาก๊อปปี้กันมาทำกันทำได้ดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรนะฮะทรง Stratocaster ทรงถัดไปก็จะเป็นทรง Tele ตัวนี้ Tele ทรง Tele ก็เป็นของ Fender เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นทรง Les Paul Les Paul หรือว่า แอล พี นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกทรงหนึ่งก็จะเป็นไม่วางอยู่ตรงนี้ ทรง เอส จี ของค่าย Gibson เหมือนกัน ทีนี้ ในในสี่ทรงเนี่ย มันมีที่ผมสามารถจำแนกได้ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับการเลือกใช้มันของกีตาร์สำหรับมือกีตาร์ไฟฟ้านะครับ คือนอกจากที่เราจะชอบทรงแล้ว จะชอบ sound แล้ว ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากขึ้นถ้าเรารู้ว่าที่มาของ sound ของกีตาร์แต่ละทรงเนี่ยเป็นอย่างไร ผมแบ่ง จำแนกลักษณะของกีตาร์หลักๆสี่ทรงเนี่ยนะฮะ ก็จะมี Strato Tele แล้วก็ แอล พี เอส จี นะครับ แบ่งออกเป็น สาม แบบด้วยกัน แบบที่หนึ่ง Stratocaster นะครับ กีตาร์ไฟฟ้าตัวนำสัญญาณคือ Pick Up ก็คือตัวนี้นะครับ อย่างเนี้ยประเภทที่หนึ่ง ผมเรียกลักษณะของกีตาร์อย่างนี้ว่าเป็นกีตาร์ที่ใช้ Pick Up on Pickguard ไหมฮะ Pick Up วางอยู่บน pickguard ผ่าน pickguard เข้าไปหาตัว body หรือว่าตัวไม้ ทำให้ได้ sound แบบหนึ่ง นะครับ อันนี้คือแบบที่หนึ่ง Pick Up on Pickguard แบบที่สอง แบบนี้ ทรง แอล พี นะครับ มี pickguard เหมือนกัน แต่ว่า pick ไม่ pickguard ไม่เกี่ยวกับกับกับตัว Pick Up นะครับ อ่า Les Paul เนี่ย Pick Up วางอยู่บนตัว body เลย ก็หมายความว่าเขาส่งสัญญาณตรงเข้าหาเนื้อไม้ นะครับสองแบบแล้วนะครับ Pick up on pickguard ส่งสัญญาณผ่าน pickguard แล้วก็ค่อยกระจายไปหาเนื้อไม้ อันนี้ direct เลยก็คือตรงเลยนะครับ อีกอันหนึ่ง อันนี้เหมือนกับทรง เอส จี ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน เอส จี ก็คือ on body เหมือนกัน แล้วก็แตกไปอีกหลายทรงไม่ว่าจะเป็น Ibanez ทุกแบบคือจะมีพื้นฐานมาจากอย่างนี้ มาถึงแบบอีกแบบหนึ่งฮะ พื้นฐานก็คือ Tele Tele มีสองแบบ ที่ผมกล่าวไว้แล้วข้างต้นสักครู่นี้ ก็คือตัวท้ายเนี่ย เป็น Pick up on body ส่วน ตัว neck เป็น Pick up on pickguard นะครับ แล้วก็ เสน่ห์อย่างหนึ่งของของเจ้า Tele ก็คือว่า ตัว saddle หรือว่าตัวที่รับ สัญญาณจาก จากสายส่งลงผ่าน body เนี่ย มันจะต้องมาผ่านตัว sink ที่เป็นโลหะ ซึ่งวางอยู่บน body อีกทีหนึ่ง นะครับ มีผลมาก เพราะนั้นถ้าเราลองฟัง character ของ ของกีตาร์แต่ละแต่ละทรง ผมผมจะไม่ไม่ไม่ยืดเยื้อนะครับ ก็วันนี้ขอเจาะ เฉพาะตัวที่เป็นทรง Tele อย่างเดียวก็แล้วกันนะครับ เรากำลังพูดถึงตัว sink ของ Tele ที่มันส่งสัญญาณผ่านโลหะก่อนที่จะถึงเนื้อไม้สองสองตัวแรกนั้นไม่มี นะครับสองตัวแรกนั้นไม่มี คือสองตัวแรกนั้นวางเป็นแผ่นโลหะ แต่ก็ไม่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ อย่างตัวตัวเล็บ แอล พี เนี่ย แอล พี ก็เป็น เป็น bridge เป็น tailpiece ก็วางลงไปบางๆ แค่รับสัญญาณเฉยๆแต่ที่มันมีเสน่ห์ของ Tele เนี่ย ผมว่ามันจะอยู่ตรงแผ่น sink ข้างหลังนี่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเล่น Tele เนี่ย เวลาผสมปิกอัพระหว่างตัว neck กับตัว bridge เนี่ย ย่านเสียงจะต่างกันเยอะมาก อันนี้ผมลองฟังให้ผสมก่อนนะครับ ตัวที่เอามาทดลองให้ดูเป็น ตัวนี้เป็นราคาแบบเริ่มต้นหน่อยนะครับ เป็นของ Century เป็นของ Century รุ่น คือ ซี ที สองสามสอง นะครับ ราคา สี่พัน กว่าบาทนะครับ ผมให้ฟัง sound ที่ที่ตำแหน่ง neck ก่อน ผสม แล้วก็อันนี้แก๊กนะฮะ ผสมครับ on body on pickguard ผสมกัน จะเห็นว่ามันจะต่างกับ ถ้าเป็นถ้าเป็น Strat ถ้าเป็น Strat ถ้าเป็นเอ่อ แอล พี เนี่ย ก็จะไม่ไม่โด่งแบบนี้ ก็จะไม่โด่งแบบนี้ก็คืออย่างเงี้ยถ้าเราเห็นมันจะโด่งมากอันนี้คือ low เลย แล้วพอมาเป็นมาเป็น bridge ปั๊บ นี่คือตำแหน่งเดียวกันนะฮะ อ่ะอันนี้ราคาเริ่มต้นนะครับ พื้นๆไม่เกิน ห้าพัน เราจะไปฟังทัวร์ถัดไป ตัวนี้เป็นของ Mac Lawrence นะครับ รุ่น Telstar Series นะครับ เอาลองมาฟังฟังดู ผสมครับ ตัว neck ครับ ตัว bridge ครับ ไม่ทราบว่าได้ยินเหมือนอย่างที่ผมได้ยินไหมว่าเวลาที่เราโยกไปตำแหน่ง bridge เนี่ย range หรือว่า สำเนียงไม่ใช่สำเนียง range ของกีตาร์นะครับเพราะอยู่ที่อยู่ที่ neck เนี่ย sound อย่างเงี้ย มันจะโดนเบสอมไปหมดแต่พอมาตรงนี้ปั๊บ มันจะลอยขึ้นมาทันทีเลยนะครับและนี่คือ Mac Lawrence นะฮะตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพัน ต้นๆนะครับไปตัวสุดท้ายครับ นะครับ ตัวนี้เป็น วินเทจครับเป็นวินเทจ เป็นวินเทจรุ่นแป๊บหนึ่งครับ เป็นวินเทจ Reissued วี ห้าสิบสอง อี นะครับ วี ห้าสิบสอง อี ตัวนี้ไม่ได้ทำทำ relic แต่จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ทำ relic เอาลองฟังเสียงของวินเทจดูบ้างครับ ผสมครับ
เป็นของเกาหลีค่ะยี่สิบห้าบาท
ตัว neck ครับ ตัว bridge ครับ ตัวนี้จะดังกว่าตัวอื่น
อันนี้กีตาร์เล็กนะคะ
ผสมครับ
เนี่ย ร้านร้านเล็ก
ผมว่ามันซาวมันกว้างอะนะ ซาวมันกว้างกว่า ถ้าลองลองเทียบกับ ตัวที่เป็นแบบ on pickguard หมด หรือว่า on body หมดเนี่ย Tele ก็จะให้สำเนียงที่มีความแตกต่าง เพราะฉะนั้น ขอแนะนำวงที่เล่น สไตล์แบบวาไรตี้ นะครับ สไตล์แบบวาไรตี้เนี่ยนะครับ ทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดเป็นทรง Tele นะครับถ้าล็อกเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็มีศิลปินที่ล็อกหลายคนที่เอามาหันมาเล่นทรง Tele กันนะครับ อย่างเช่น คุณยอดบอดี้สแลม หลังๆจะเห็นคุณยอดเล่นเล่น Tele หลายตัวเลยนะครับ เคยมาอุดหนุนที่ร้าน แล้วก็ มาเล่าให้ฟังเรื่อง Tele เนี่ยแหละ ก็เป็นไอเดียที่ผมคิดว่าเออ มันมีความต่างอยู่ในทรงนะครับ และนี่คือ Music Support Support Your Music มีอะไรที่มันเป็นประโยชน์ก็มาแบ่งปันกันอย่างนี้ วันนี้ลากันก่อน แล้วเจอกันเทปหน้า สวัสดีครับ